สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Map Pets Go วันนี้นะฮะ เรามันจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ที่จริงผมทำไปแล้ว แต่ว่าวางแผน คอนเทนต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลิปมันก็เลยยาวไปนะ อ่าสำหรับคอนเทนต์นี้นะ ก็จะมีเป็น Party Time นะ ซึ่งรอบแล้วที่จริงรอบแล้วผมก็เล่นไปนะ แล้วก็เปย์เงินไปเยอะมากเลย อ่ะ เปย์ให้น้องๆไปแล้วนะ ก็คือกิจกรรมให้น้องๆไปแล้วก็คือนี่นะ คนละ ห้าหมื่น เพชรนะสำหรับคนที่ทำกิจกรรมในคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้นะที่จริงน้องๆมีส่งของขวัญให้ผมนะสองคนก็คือนี่เป็นน้อง นี่น้องเต็งหนึ่ง อี เอ็กซ์ อี นะที่ส่งของให้ผมอย่างสองอย่างนะฮะก็คือนี่แมวอาร์เคนตัวมหาเทพที่น้องเขาซื้อซื้อ <laughs> ไม่ใช่ซื้อส่งให้นะแล้วก็น้องภูริพัฒน์ วี สอง นะเออน่ารักมากนะที่ซื้อ ที่ที่ส่งไอ้สองตัวนี้ให้ผมนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมอยู่กับน้องเต็งหนึ่งนะฮะ โอเคนะแป๊บหนึ่ง อ่าสำหรับคลิปนี้นะก็คือคลิปที่แล้วผมก็ซื้อไปแล้วก็คือนี่นะเพิ่มลูกเต๋าคูณสิบสองกับเครื่องพิมพ์เพชรนะซึ่ง <laughs> ทำหมดหมดตูดเลยเป็นโอ้โห เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเกมสุลต่านของจริงเนี่ยโอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำอีเวนต์นะวันนี้ก็จะมาทำอีเวนต์เป็นนี่นะ Party Time อ้าวไม่ใช่ อ่าปะอ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันก่อนว่าอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างนะเท่าที่ผมสังเกตมาจะมีเป็นหนึ่ง Party Time นะก็คือทุกๆสามสิบนาทีอ่ะเราจะได้อยู่ในนี้นะเพิ่งซึ่งอยู่ในนี้ปุ๊บเราก็จะมีโอกาสที่ roll แล้วก็จะได้เป็นตัวยักษ์นะเป็น Hulk Party Tiger นะฮะอ่าส่วนตัวของ นี่ตัวของการตกปลานะฮะ การตกปลาเราจะได้เป็นมีโอกาสได้ Abyssal Jellyfish นะก็คือ ตัวเพชรตัวใหญ่นั่นแหละ Abyssal Jellyfish นะโอเค แล้วนี่ก็คือตกปลาแบบใหม่นะก็คือถ้าเราตกตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมีโอกาสได้เป็นจับหนอนหนอนดำมืดนะหนอนดำมืดก็จะมาตกตรงนี้นะตกตรงนี้ปุ๊บก็จะมีโอกาสได้เป็น Hulk Squid นะ <laughs> จำชื่อไม่ได้โอเคซึ่งการตกของได้กล่องตรงนี้ก็จะต้องนี่เนาะซื้อไอ้พวกนี้นะฮะ ซื้อเหรียญพวกนี้นะ ไม่ใช่เหรียญสิหนอนพวกนี้นะอ่าหนอนพวกนี้ก็จะตกแล้วได้กล่องนะทำให้ตกแล้วได้กล่องเนาะเหมือนกับแพทแล้วๆเนี่ยโอเค ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีอัปเกรดใหม่นะอัปเกรดใหม่ก็คือเป็นอัปเกรดวันหยุดเฮ้ยผมอัพอ้าว เฮ้ยอัพหมดแล้ว <laughs> โอเคอัพหมดแล้วเหรอวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะ ฮะเดี๋ยวอีเวนต์วันนี้นะเราจะมาลอง เราจะมาลอง Party Time กันเนี้ยโอเค ว่า Party Time เนี่ยสามารถมันจะเป็นยังไงนะแล้วต้องทำยังไงนะเออ ซึ่งที่จริงแล้ว Party Time เนี่ยก็คือ ทุกๆสามสิบนาทีตรงนี้ก็จะมีที่เต้นใช่ปะแล้วเราก็ต้อง roll นะ roll แล้วก็ไปเก็บเหมือนว่าน้องเขาบอกนะน้องน้องเต็งหนึ่งนะบอกว่า collect party hat for boost ก็คือเก็บ หมวกนะเก็บหมวกเพื่อการ boost ของ อ่า collect head party head boot ก็คืออันนี้แหละฮะก็คือการเก็บเก็บหมวกนะฮะเพื่อ เพื่อได้มีโอกาสได้ตัวเทพๆขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนาที แล้วมาเจอกันนะฮะ โอเคฮะ party time มาแล้วนี่เราต้องเก็บหมวกนะเก็บหมวกแล้วก็สุ่มนะ ซ่อน โอ้ย ไหนวะ <laughs> โอเคเนี่ยแล้วเราเวลาเราอัปเกรดเนาะเราก็อัปเกรดตัว ตัวนี้นะตัวยักษ์นะ นี่ นี่นี่อัปเกรดเนี้ยข้างบนนี้ปุ๊บเราก็เราก็จะได้มีโอกาสถึงจะได้มีโอกาสตัวดีขึ้นนะ แล้วก็หมวกอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ได้โอกาสตัวเทพจริงอะจริงหรือเปล่าอะ นี่ปะอ่านี่ปะอ๋อใช่ใช่จริงด้วยนะหมวกนี้ แล้วไหนตัวเทพขึ้น อ่าหนึ่งในสิบนะมาแล้วหนึ่งในสิบ เอ็ม หนึ่งในสิบ เอ็ม มาละ อ่านี่นี่หมวกหมวก เราต้องแย่งน้องเก็บหรือเปล่า <laughs> โอเคบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลลักนะอ่ามีเวลาทั้งหมดห้านาทีนะ มา มาดูกันว่าจบปาร์ตี้นี้ผมจะได้เท่าไหร่นะ ผมหรือว่ามันมันแย่งกันเก็บอะน้องตึงหนึ่งบอกว่าผมอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะ <laughs> ให้ผมอยู่ฝั่งนี้เอ้ยเอ้ยของของนี่อ๋อบวกยี่สิบห้า roll speed อ๋อมันจะอัพเรื่อยๆนะอัพเกรดเรื่อยๆนะ นี่บวกยี่สิบห้า roll luck อ่า โอเคน่าสนใจนะน่าสนใจ เฮ้ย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 แย่งละกัน <laughs> เหลวมากอะ โอเคอะไข่ยังไม่ออกเลยนะเนี่ยขนาดเก็บแล้วอ่ะโอเคน้องเขาเก็บแปลว่าแย่งไม่ไม่แย่งใช่ไหมอ่าโอเคอะ แปลว่าน้องเขาเก็บเมื่อกี้น้องเขาเก็บแล้วนะ ไม่แย่งกันนะ อันนี้บวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ฮักปาร์ตี้ไทเกอร์นะบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย หมวกนี้บวกสิบห้าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อบวกหมวกน่าจะเป็น buff นะ buff ที่น่าจะไม่ stack ไม่ stack กันแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาอีกสองนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะว่าเราจะได้ตัวมหาเทพไหมถ้าไม่เจอก็คือ <laughs> ตัดไปจบเลยนะถ้าเจอแบบตัวใหญ่มาค่อยตัดเข้านะโอเค โอเคครับสามสองหนึ่งศูนย์ แห้ง แห้ง คลิปนี้แห้ง แห้งมากนะ โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ คลิปนี้ก็คือผมบอกไปแล้วเนาะว่ามีจะมีเป็นอีเวนต์นี่นะ Party Time นะ แล้วก็เป็น อันนี้ไข่ใหม่ปะอ่า ไข่นะ แลกเปลี่ยนไข่นะ คอนเทนต์ Holiday Pet นะ ไข่ปัจจุบัน เยี่ยม แล้วก็เป็นที่ตกปลาเนาะ มีสองอันเป็นที่ตกปลาของ ธรรมดา แล้วก็ที่ที่ตกปลาไม่ใช่ธรรมดาสิ ที่ตกปลาอีเวนต์น้ำแข็ง แล้วก็เป็นที่ตกปลาของ Abyss นะ นรก เอ้ย เขาเรียกว่าจุดก้นก้นบึ้งไร้จุดจบนะ Abyss โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำคอนเทนต์นี้กันดีกว่านะ ผมมีคอนเทนต์สองอย่างเนาะ ก็คือ คอนเทนต์อะไรวะ <laughs> อันนี้กินไปเลยกันสิบอันนะ อันนี้น้ำยากินไปห้านะอ่าโอเค ตัน Santa score Holiday Damage score นะ Ice Fish score เฮ้ยแป๊บนึง เกือบเกือบลืมเกือบลืม อ่า เดี๋ยวรอบหน้านะ เรามาทำอีเวนต์เป็น ไม่สุ่มน้ำยาของพระเจ้ากับ ไม่สุ่มน้ำยาของพระเจ้าก็เป็นอีเวนต์นี่ดีกว่านะ ตกปลาคอรับฮักเบ็ด หนึ่ง สองร้อยห้าสิบสามตัวเนี่ย เราจะได้เป็นตัวใหญ่ไหม <laughs> โอเค ซึ่งที่จริงแล้วตัวในตำนาน เอ้ย อะไรวะ Frozen Bed เนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะ เป็น เป็นเหยื่อนะ เหยื่อผมมีเยอะมาก ทั้งหมดตอนนี้มีแปดร้อยสิบตัวนะ แล้วก็มีเหยื่อในตำนานทั้งหมดเป็น สองร้อยห้าสิบสาม น่าจะเกินนั้นนะ อ่า สองร้อยหกสิบสามตัวนะฮะทุกคน อ่า เดี๋ยวรอบหน้าเรามา ทำกิจกรรมนี่ดีกว่านะฮะ ตกปลาดีกว่า สองร้อยหกสิบสามตัว เราจะได้ตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ รอบหน้านะ บวกกับ Frozen เป็นอีก แปดร้อยสิบ ครั้งแล้วกันนะ อาจจะบวก อาจจะบวก <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย